สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับทุกคนนะครับเข้าสู่ช่อง LisaWay นะครับวันนี้ก็มีเรื่องมาอัปเดตเล่าสู่กันฟังอีกเช่นเคยนะครับก็ยังคงอยู่กับการเป็นห่วงน้องนะครับอ่ะเดี๋ยวก่อนอื่นแอดขอออกตัวก่อนขออภัยเรื่องเสียงถ้ามีเสียงรบกวนนะครับพอดีแอดอยู่ข้างนอกเนาะก็ยังเป็นห่วงเรื่องสุขภาพเสียงของน้องนะครับเพราะเท่าที่แอดไปดูดูมานะฮะจากการดูด้วยตัวเองแล้วก็จากการฟังเสียงคอมเมนต์ของหลายๆคนนะครับเขาบอกว่าน้องเนี่ยเสียงแบบไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่คือแบบไม่โอเคตรงนี้คือไม่สบายเนาะซึ่งก็ต้องบอกว่าการ perform ของน้องเนี่ยแอดบอกตรงนะถ้าปิดลำโพงเนี่ยดูไม่ออกเลยว่าน้องไม่สบายนะครับเพราะว่าการ perform ของน้องเนี่ยโอ้โห จัดจ้านจัดหนักจัดเต็มรวดเร็วร้อนแรงเร้าใจนะฮะคือ
เออ
ต้องบอกเลยว่าสุดจริงๆ
เดี๋ยวเดี๋ยว นั่นนั่นน้องหรือเฟอร์รารี่
<laughs>
แรงจริง
โอ้โหใช่ฮะเพราะว่าน้องเนี่ยสุดมากๆในการแสดง perform ของน้องเนอะซึ่งก็ต้องบอกว่าน้องใส่เต็มแต่ว่าทีนี้เนี่ยพอน้องร้องเพลงหลายๆคนอาจจะจับสังเกตได้ว่าเฮ้ยน้องแบบเออเสียงเหมือนคนไม่สบายเลยก็ต้องบอกว่าอาการไม่สบายของน้องเนี่ยก็จะบอกว่าลากยาวก็ได้ในแอดกิฟเพราะว่าก็เป็นมาพักใหญ่แล้ว
ๆอืม ไม่หายง่ายๆเพราะว่าอาจจะเป็นเรื่องของแต่ละประเทศที่ไปเวลาด้วยอาจจะทำให้นอนไม่หลับแล้วเหนื่อยด้วยอะไรด้วยหลายอย่างเครียดด้วยนะ
ถูกต้องฮะทั้งอากาศทั้ง time zone ต่างๆและอย่างที่บอกว่าความเครียดเนี่ยคิดว่ามีสะสมบ้างนะฮะเพราะว่าในหนึ่งโชว์ของน้องเนี่ยน้องต้องคิดต่างๆนานาแม้กระทั่งการที่เราเห็นน้องฟรีสไตล์เต้นแบบที่ไม่ได้ขึ้นเพลงมาหรือว่าแบบจะพูดว่าไงอ่ะก่อนจะเข้าเพลงอะไรแบบนี้การที่เป็นลูกเล่นต่างๆนานาเนี่ยน้องก็ต้องล้วนแต่ create ขึ้นมาทั้งนั้นนะครับเพราะงั้นความเครียดมันก็อาจจะมีการสะสมได้แล้วก็
แต่วันนี้มีกำลังใจไง
อ่ะเอาอ่ะแอดกิฟเข้าเรื่องกำลังใจเลยใช่ไหม
มีกำลังใจมา อ๋อ
วันนี้มีกำลังใจ
มีกำลังใจมาไงแอดบอย
อ่า คุณแม่นะฮะคุณแม่บินตรงมาดูน้องเลยก็ต้องบอกว่าแอดคิดว่าคุณแม่เนี่ยน่าจะรู้เรื่องอาการป่วยน้องอยู่แล้วแล้วก็หลังจากจบโชว์เนี่ยคุณแม่ก็น่าจะดูแลน้องแบบเออให้ข้าวให้ยาให้น้ำน้องดูแลน้องแบบนี้เนาะเผื่อน้องไม่สบายอะไรแบบนี้ใช่ไหมล่ะมีคุณแม่ด้วยก็อุ่นใจนะฮะแล้วก็นอกจากคุณแม่เนี่ยก็ยังมีคนในครอบครัวเนี่ยบินมาด้วยแอดกิฟ
ใช่ค่ะวันนี้
แอดกิฟขำอะไร
ให้ข้าวพาไปทานข้าวดูแลให้ข้าวนั่นคือลิซ่าเลี้ยงลีโอ
อ๋อไม่แอดอ๋อขออภัยในคำพูดแอดด้วยนะฮะ
ก็คือต้องบอกคุณแม่น่าจะดูแลเรื่องอาหารการกินนะแล้วก็โอ้แต่หวังให้น้องคงไม่ถึงขนาดมีคงมีไข้อะไรอย่างงี้เนาะเออก็
อ่า ใช่
take care กันทั้งครอบครัวเลยนะคะแล้วแล้วก็เจนนี่เห็นคุณแม่ก็โบกไม้โบกมือใหญ่นะ love love กันนะคะ
ซึ่งต้องบอกเลยนะฮะว่านี่คือโชคดีของคนไปดูนะครับโชคดีอะไรแอดบอกเลยนะว่าการได้พบเจอคุณแม่นะฮะเป็นเรื่องยากกว่าการพบเจอลิซ่านะฮะบางทีโอกาสจะได้เจอน้องเนี่ยอาจจะมีมากกว่าการเจอคุณแม่ด้วยซ้ำไปนะฮะก็อิจฉาหลายๆคนนะครับที่มีโอกาสได้เจอคนในครอบครัวน้องด้วยเรียกได้ว่าเป็นการไปดูคอนเสิร์ตที่คุ้มและก็น่าจดจำมากๆแอดกิฟแล้วก็ยังมีนะฮะมีบลิงที่เขาเรียกว่าสร้างภาพจำให้กับคอนที่นี่เลยคือแต่ละคอนเนี่ยเขาก็จะมีกิมมิคมีคนสร้างภาพจำสร้างกิจกรรมต่างๆขึ้นมาใช่ไหม
ใช่ค่ะ อืม
มีบริงค์แต่งตัวเป็นหลักกิโลบุรีรัมย์มาดูน้องเลยนะฮะ โอ้โห
เออ
เรียกได้ว่าบอกระยะทางจากกรุงเทพถึงบุรีรัมย์กันเลยทีเดียว คือเจ๋งนะฮะ
อืม
ความคิดความ create
ต้องนอนนอนคิดนั่งคิดแค่ไหนว่าจะแต่งเป็นอะไรดีอะไรอย่างนี้นะ
อ่ะ อันนี้คนอื่นเขาคิดว่าจะซื้อบัตรเท่าไหร่เพื่อให้ใกล้น้องที่สุดนะครับ สำหรับคนคนนี้เขาคิดเลยว่าเราจะทำยังไงนะฮะ ให้น้องมองมาที่เราให้ได้
ให้น้องเหลียวมอง
เออ ซึ่งแอดกิฟเนี่ยก็บอกเลยว่าเดี๋ยววันที่แอดกิฟไปดูคอนนะ
เออ
แอดกิฟเนี่ยแต่งเลย
ครบเลย ครบเลย
แต่งเลย เป็นเจ้าเลิฟนะฮะ
<laughs> ส่วนแอดบอยแต่งเลย เจ้า
เป็นอะไรฮะ
เลโก้
โอ้โห แน่นอนฮะ ก็ไม่รู้ว่าจะได้เข้าไปดูคอนหรือเปล่า หรือว่าเทศกิจหน้างานจะจับไปซะก่อนนะฮะ
เออ ถ้าใครเห็นเราสองคนก็ช่วยห้ามเทศกิจด้วย ค่ะก็บอกเทศกิจเลยนะคะ นี่ไม่ใช่ค่ะ นั่นสองแอดนะคะ อย่างนี้นะ ช่วยชีวิตกันไว้หน่อยนะคะอ่ะประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวไปก่อนดีกว่านะคะแล้วเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะ ความน่ารักน่ารักยังมีเยอะเลย แอดบอยกวักมือทบาย จะลาแฟนเพจเหรอ
อ๋อ ท้ายที่สุดก็ยังบอกว่าก็ยังเป็นห่วงสุขภาพของน้องอยู่ดีนะฮะ ถึงแม้ว่าน้องจะ
เอ้า
perform ออกมาได้รวดแรงร้อนเร็วดูดีสักแค่ไหน แต่ว่าด้วยความที่ไม่สบายเนาะ มันก็น่าจะมีความเหนื่อยสะสมนะฮะ ก็
อืม
ยังไงก็เป็นกำลังใจให้น้องกันเยอะๆ เวลาน้องโพสอะไรก็คอมเมนต์กันน่ารักน่ารักกดใจเยอะๆนะฮะ อย่างน้อยเราก็ช่วยเป็นกำลังใจให้น้องได้เล็กๆน้อยๆก็ยังดีครับ
เอาเอางี้เอางี้เลิกบ่นไปจองตั๋วบินไปได้แล้วปะ
บิน
เป็นห่วงขนาดนี้
<laughs> นี่ถ้าบินได้บินไปแล้วฮะ
เอ
โอ้โห
อ ติดเรื่องเดียวแหละ
เรื่องเดียวเลยนะฮะ
อะไรไม่มีเวลา
drop some money ฮะ
อ่ะวันนี้ไปก่อนดีกว่านะคะ เดี๋ยวจะขำแอดโปยมากไปกว่านั้นนะคะอ่ะแอด bye bye แล้ว
สวัสดีครับ บ๊ายบาย
สวัสดีค่ะ กลับบ้านกันดีๆนะคะ